ส่วนตอนนี้เราก็กำลังจะลงเรือไปดำน้ำนะครับดู ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจอย่างมากทีเดียว แล้วก็ได้ดำลงไป แม้ว่าจะดำไม่ลึก แต่ว่าก็เห็นความสวยงามของทะเลเกาะเต่าได้ดีครับ